แรงเกินต้านช่อง เจ็ด หยิบสัมปทานหัวใจรีรัน ส่งเรตติ้งพุ่งทุกตอน หลังจากที่ช่อง เจ็ด แก้เกมด้วยการส่งละครสัมปทานหัวใจรีรัน จันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีแทนละครฟ้าหินดินทราย เนื่องจากละครในสต็อกไม่เพียงพอจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กองถ่ายละครทุกช่องได้รับผลกระทบไม่สามารถถ่ายทำต่อได้ โดยหวังให้คู่เคมีเวียร์ ศุกลวัฒน์และฐิสา วริฏฐิสากลับมาสร้างปรากฏการณ์ในหัวนาบุญกับคุณนายอีกครั้ง เพราะละครเรื่องนี้ถือเป็นละครแห่งปีที่คว้าเรตติ้งสูงสุดตอนจบที่ เก้าจุดห้า มาแล้วและการรีรันตอนเย็นครั้งนี้ก็ไม่ผิดหวัง เพราะเรตติ้งพุ่งทุกตอนที่ออกอากาศ ตอนที่ สี่ ได้ไป สี่จุดศูนย์ ตอนที่ สาม ได้ไป สามจุดสาม ตอนที่ สอง ได้ไป สามจุดสอง และตอนที่ หนึ่ง ได้ไป สามจุดหนึ่ง ด้านฐิสา วริฏฐิสาเผยดีใจมากๆที่แฟนๆติดตามให้การตอบรับดีโดยฐิสาเผยความรู้สึกว่ารู้สึกดีใจค่ะที่ละครสัมปทานหัวใจกลับมารีรันอีกครั้ง ทำให้แฟนๆได้หายคิดถึงฐิสาดีใจนะคะที่แฟนๆจำในหัวกับคุณนายได้อยู่ ก่อนหน้านี้มีแฟนๆหลายคนอยากชมละครอีกครั้ง และตอนนี้ได้ชมกันแน่นอนแล้วค่ะสำหรับการทำงานในเรื่องนี้ยังเป็นความประทับใจของฐิสาเสมอ ทั้งโลเคชั่น การทำงานที่เรายกไปถ่ายทำกันที่ทะเลตลอด ทั้งทีมงานและนักแสดงที่เราเหนื่อยไปด้วยกัน มีความสุขไปด้วยกันกับเราทุกคนทุ่มเทกับการทำงานมาก ยังไงก็ขอฝากแฟนๆติดตามชมละครสัมปทานหัวใจที่กลับมารีรันอีกครั้งนะคะ ใครคิดถึงกันตามกลับมาชมด้วยนะคะและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ